คุณก็จะเลือกมองในสิ่งที่คุณอยากมองเท่านั้น
อ๋อครับ
ต่อให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะ คุณก็จะมองในสิ่งที่คุณอยากมอง ผมว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าคนเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันหนักจนคุณแบบไม่อยากเปลี่ยนแล้ว ไม่อยากทำอะไรแล้ว แล้วคุณจะทำยังไงต่อ
คุณกำลังฟัง Alljit Podcast และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเปิดพอดแคสต์จะมีเราอยู่เป็นเพื่อนเสมอ แฟนเปลี่ยนไปทำยังไงดีครับ สายลมยังเปลี่ยนทิศนะครับ หัวใจของคนก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ อาการเปลี่ยนไปของแฟนก็อาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับหลายคนได้ไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะครับ ก็จะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณผู้ฟังได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่แฟนน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาใจเรามากยิ่งขึ้น ไอเราก็จะรู้สึกแปลกใจเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปต่อให้มันเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดคำถามนะครับว่า เอ๊ะ นี่แฟนเราต้องการอะไรหรือเปล่านะครับ ทำไม อ่า น่ารักขึ้นนะครับ ทำไมเอาใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ แต่ปัญหาหลักของหลายๆคู่นะครับ ก็คือแฟนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีอย่างเช่น ดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่สนใจเรามากยิ่งขึ้น หรือแคร์เราน้อยลงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับหลายคู่รักเลยก็ได้นะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดคุยกับคุณแม็กอะครับ ก็คือแฟน ถ้าเกิดว่าแฟนของเราเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบแย่นะครับ อาจจะเมินเฉยเรามากยิ่งขึ้นนะครับแคร์เราน้อยลงแบบนี้
อือฮึ
อ่า เราจะทำอย่างไรดี เพราะผมเชื่อว่านะครับ หลายๆคนมองไปที่ อ่า จุดที่เลวร้ายที่สุดเลย ก็คือมองว่าแฟนเราหมดรักเราหรือเปล่า
อืม
หรือว่า
อืม
อ่า เขานอกใจเราหรือเปล่า เพราะผมเชื่อว่าอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับ
อือฮึ
จากคนรอบตัวหลายๆคนแบบเวลาแฟนเปลี่ยนไปบางทีก็จะเข้ามาสอบถามว่าเขามีคนใหม่หรือเปล่า หรือพยายามที่จะไปจ้องจับผิดเขาว่าเขาแอบคุยกับใครหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่แต่จริงๆแล้ว
ครับ
อ่า สาเหตุที่เปลี่ยนไปมันก็มีหลายสาเหตุใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ ก็ ก่อนที่เราจะคุยกันว่าจะทำยังไง ผมว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าคนเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันเนาะ
อืมครับ
แล้วก็เติบโตขึ้นทุก ทุกวัน
ครับ
แล้วก็ใน แฟกต์ ข้อเท็จจริงของความสัมพันธ์เนี่ยครับ มันไม่มีอะไรดี ดีไปตลอด แล้ววันหนึ่งเขาอาจจะโฟกัสเรื่องของเราน้อยลงก็ได้ เอ่อ อยากอยากชวนให้คุณผู้ฟังรู้จักคำหนึ่งครับ
อืม
คือคำว่า Honeymoon Period เป็นช่วงที่อะไรๆก็ ก็ดีไปหมด
อา ครับ
ทุกอย่างหวานชื่นมาก พอหมดช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ตัวตนของกันและกันในการที่จะแบบ อ่า ใช้ ใช้คำว่าใช้ตัวตนของกันและกันจริงๆเข้ามาอยู่ร่วมกันในพื้นที่นี้ คุณจะต้องทำความเข้าใจและรู้จักกับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ
อืม ครับ
อย่างบางคนตอนจีบกันก็อาจจะยังไม่ใช่ของแท้นะฮะ <chuckles>
<chuckles> ครับเป็นโพรโมชัน
หรือตอนที่แบบ อีกฝ่ายเขา เขาแท้มาอย่างนั้น แต่เรา accept ไปก่อนเพราะเราโปรโมชั่นไงสวยอยากได้
ครับ อาครับ
เฮ้ย คนนี้หล่องานดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เออ เออ ผมเคยมีคำพูดหนึ่งอะครับ พูดไว้ตอนมัธยมปลาย ผมพูดว่าก่อนจะคิดว่าเขาเปลี่ยนไปอะ ถามตัวเองก่อนว่าเรารู้จักเขาดีหรือเปล่า
อืม ครับ
เขาเปลี่ยนไปหรือเราแค่ได้รู้จักเขามากขึ้น
อืม
เออ เขาเปลี่ยนไปจริงๆ หรือเขาเปลี่ยนไปในทัศนคติเรา จริงๆไม่ต้องหาคำตอบครับ แต่เอาคำพูดนี้มาสะท้อนใส่ตัวเองเพื่อ เพื่อที่เราจะได้ไม่หลงเชื่อในตัวเองว่าเรารู้จักเขาดี
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องปักธงว่าเขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ อืม เพราะเขาอาจจะเปลี่ยนไปจริงๆ หรือเขาอาจจะทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ เพราะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นกับดักทางความคิดนะครับ ถ้าเราเชื่อว่าเรารู้จักเขาดีแล้วว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ นั่นแปลว่าเรากำลังอยู่กับเขาในแบบที่เราจินตนาการ
อื
มากกว่าอยู่กับเขาในแบบที่เขาเป็นเขาจริงๆต่อหน้าเรา
ม ครับ
อ่า อย่างเงี้ยครับ ผมว่าใน ในประเด็นเนี้ยต้องมี ต้องมี concept นี้มาก่อน เพราะถ้าไม่มี concept นี้มาก่อนปุ๊บ สุดท้ายคนเรามันเปลี่ยนแค่ไหนอะครับ คุณก็จะเลือกมองในสิ่งที่คุณอยากมองเท่านั้น
อ๋อครับ
ต่อให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะ คุณก็จะมองในสิ่งที่คุณอยากมองอยู่ดี
อืม
อืม หรือต่อให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายแค่ไหน คุณก็ยังมองเขาดีได้
อ๋อ
เพราะคุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณจินตนาการไว้อยู่
ครับ
อ่า อย่างนี้ครับ ทีนี้ อ่า คำถามว่าอะไรนะ ขออีกที <laughs>
<chuckles> คำถามว่า แฟนเปลี่ยนไปเราจะทำอย่างไรดี อันนี้ผมอยากจะโฟกัสไปถึงเรื่องการเปลี่ยนไปในทิศทางที่
ครับ
อ่า ไม่ ไม่ดีแล้วกัน เป็นทิ
ครับ
อ่า แนวทางการที่แฟนเปลี่ยนไป อาจจะแคร์เราน้อยลง หรือว่า
อืม
คุยกับเราน้อยลง โดยเฉพาะ อ่า คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ก็อาจจะสร้างความตระหนักใจได้นะครับ อาจจะทำงานหรือว่าเรียนกันคนละจังหวัด
อืมครับ
อย่างงี้ แล้วแฟนมีการคุยกับเราน้อยลง หรือตอบแชตช้าลง
อืม
อันนี้ก็อาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณผู้ฟังหลาย
อือฮึ
ๆ คนได้ครับ
ครับ เออ ๆ คำว่าแฟนเปลี่ยนไปทำยังไงดี ฟังดูเหมือนเป็น เป็นโจทย์ร่วมกันของคน สอง คนเงี้ยครับ แต่ในสถานการณ์จริงอะ
อืม
จริง มันมักจะเป็นโจทย์ของเราครับ เพราะเรา suffer
อ๋อใช่ ๆ ครับ
เออ ถ้าเป็นเรื่องอื่น ผมอาจจะอยากให้ตั้งต้นด้วยการคุยกันเหมือนกัน เรื่องนี้ก็คุยกันได้
ใช่ ใช่ครับ
แต่เรื่องนี้คืออยากให้ฟังเสียงของใจตัวเองจริง ๆ มากกว่า
อืมครับ
ว่าเราทุกข์เพราะอะไร อืม คือต้องฟังอันนี้ก่อน เพราะบางครั้งคนเรามันไม่ได้ซื่อตรงทุกคนนะครับ อืม อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะ แต่เราพูดจากประสบการณ์ในความเป็นจริงว่า
อืมครับ
เช่นเขาอาจจะแบบแอบนอกใจ มีคนอื่นเบื่อเรา หรือไม่ได้นอกใจเรา แต่เขาอาจจะแบบไปเที่ยวใช้บริการอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยครับหรือแค่แอบเบื่อเราแล้วไปหาความสนุกอื่นๆ
อืมครับ
แต่เราอยากจะคีปเราไว้ในความสัมพันธ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ ที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน อืม และจะเป็นตัวเราที่มองทุกอย่างไม่ตรงตามข้อเท็จจริง
อืม
บางครั้งเราไม่ต้องมองหรอกครับว่าเขามีเหตุผลอะไรถึงเปลี่ยน เรามองแค่ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนสร้างความรู้สึกอะไรให้เราก็พอแล้ว
อ๋อครับ
เพราะผมกล้าพูดอย่างนี้เลยครับว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นคนรักที่ดีสำหรับคุณ
ครับ
เป็นคนรักที่รักคุณยังอยากมีคุณในความสัมพันธ์ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ครับว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยน แค่คุณบอกเขาว่าคุณรู้สึกยังไง เขาจะ take action บางอย่างเพื่อปลอบโยนความรู้สึกนั้น
อ๋อครับ
อย่างน้อยคือคำว่าขอโทษ อย่างน้อยคือคำว่าเขาไม่รู้ตัว อืม คือถ้ามันไม่มีอะไรนะมันจะมักจะออกมาอย่างนี้ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีอ่ะ มันก็มาจากการมองความสัมพันธ์ในแบบในจุดที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนผมอย่างเงี้ยครับ คบกับแฟนมา แปด ปี ตัวผู้หญิงเนี่ยรู้สึกอยากจะแต่งงานแล้ว โอ้ คบกันมาตั้งแต่ม.สี่
ครับ
อ่ะ เออ อยากจะแต่งงาน ในขณะที่ผู้ชายก็รู้สึกว่าพร้อมอยากจะแต่ง แต่เผอิญธุรกิจที่บ้านล้มละลายอะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเขาเป็นคนเดียวที่มีความรู้ความสามารถพอที่จะต้องแบกที่บ้านเอาไว้ให้ได้
ครับ
และกลายว่าชีวิตทั้งหมดก็ต้องแบกที่บ้านไว้ เพราะถ้าไม่แบกไว้เนี่ยครับ หนี้สินมันหลักร้อยล้านนะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์แล้ว ถามว่าเพื่อนผมละเลยไหม ผมกล้าตอบแทนเลยว่าเพื่อนผมละเลย เพราะเพื่อนผมพูดกับผมตรงๆว่า ก็ไม่คิดว่าเขาจะหายไปไหน อยากให้เขาอยู่ข้างๆตลอด เอ่อ ในวันที่เราพยายามจัดการเรื่องตรงนี้อยู่ อืม ก็คือเขาก็ไม่ได้สนใจ คือเขาก็เชื่อในแบบของเขา แต่ก็ก็ไม่ได้ว่าเขาผิด
อืม ครับ
แต่ในขณะที่จุดจุดหนึ่งผู้หญิงนั้นมอง มองข้ามไปอีกจุดหนึ่งแล้วว่า
อืม
เป็นจุดที่แบบอยากสร้างครอบครัวด้วย ด้วยตัวเอง เพราะต่างฝ่ายต่างก็ทำงานหาเงินได้เยอะมากๆ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า สามารถซื้อบ้านร่วมกันได้ นู่นนั่นนี่ ก็กลายเป็นว่าเป็นเพื่อนผมฝั่งผู้ชายครับ ที่เปลี่ยนไป แต่คือเขาไม่ได้เปลี่ยนไปในลักษณะที่แบบว่านอกใจแต่พฤติกรรมเปลี่ยนจริง
ครับ
ไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยโทรหา ไม่ค่อยแบบมีเวลาว่างไปกินข้าวด้วย เพราะเวลาที่ผู้หญิงว่าง ผู้ชายก็ต้องมาคิดต่อว่าจะขยายงานตัวเองยังไง เพราะ
อ๋อ ครับ
หนี้ที่มันรอ รอใช้อยู่อะหลักร้อยล้านอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วเขาไม่อยากล้มละลาย เขาต้องคิดเพิ่ม คิดเพิ่ม คิดเพิ่ม แล้วมันอยู่กับความเครียดนะ แต่พอหายเครียดปุ๊บ คนเราก็ต้องพักผ่อน
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นจุดที่เหมือนแบบมันหนักมาก เขาก็อยากได้สเปซเป็นของตัวเอง อันนี้หมายถึงเพื่อนผมนะไม่ได้หมายว่าทุกคนหนักแล้วแบบต้องมีสเปซของตัวเองนะ
ครับๆ <chuckles>
บางคนหนักแล้วมีแฟนเป็นสเปซก็ ก็มีอ่า
อ๋อครับ
แต่ว่าเพื่อนผมต้องการสเปซของตัวเอง บวกกับเขาคิดว่าไม่อยากเอาความทุกข์อะไปทิ้งไว้กับ กับแฟนเยอะ แต่แค่รู้สึกว่ามีแฟนอยู่ก็พอแล้ว
อืมครับ
เจอกันเดือนละครั้งอะครับ ช่วงนั้นก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับ อืม เนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งมันทำให้ผู้หญิง suffer มากๆอะไรเงี้ยครับ อืม
อืม
จนสุดท้ายผู้หญิงตัดสินใจเลิกเลยอย่างเงี้ยครับ อืม ถามว่ามีใครผิดไหมในคู่นี้ ก็ไม่มีอะครับ
ครับ
อืม ซึ่งถ้าบอก เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงไม่รอ ทำไมไม่คุยกัน นู่นนั่นนี่ ผมก็ตอบในมุมมองของผมนะ ผู้หญิงจะไม่คุยก็ก็สิทธิ์ของเขา
ก็สิทธิ์ของเขา ใช่ครับ เพราะว่ามันวิถีชีวิตของใคร
ไม่มีความจำเป็นต้องคุย ใช่ เพราะเขาอยู่กันมาอย่างเงี้ยนานแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกทุกข์ อืม แล้วเขาจะตัด
อืม
ถามว่าตัดสินใจผิดไหมเนี่ย รออีกหน่อยจะอยู่กับผู้ชายที่รักกันจริงนู่นนี่ก็ก็ไม่ผิดนะครับที่จะรอแล้วก็ไม่ผิดที่จะไปเหมือนกัน
ครับ ช ใช่ครับ
ชีวิตเป็นเรื่องของทางเลือกและเงื่อนไข เราแค่เลือกในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่กับเรา เรารับผิดชอบมันได้
อืม
และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอ ซึ่งทางเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ก็แค่ว่าอีกฝ่ายไม่สามารถตอบสนองเขาได้แล้ว
อืม ครับ
อืม ก็คือ attitude เขามองไปถึงการมีครอบครัวแล้วเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเขาแบบ respect ตัวเองมากๆว่า ให้รออย่างเงี้ยก็ก็รอไม่ไหว ร้อยล้านอ่ะต้องรออีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
อืม อันนี้เขาคือเขาพูดอย่างนี้จริงๆเลย
ครับ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ผมฟังแล้วก็ก็ก็เข้าใจทั้งทั้งคู่
ครับ
อ่าผู้ชายตัวเพื่อนผมเองก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับได้จนพอเขารับรู้อย่างเงี้ยเขาขอโทษด้วยซ้ำว่าเออขอขอโทษที่ที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็แอบโทษตัวเองเล็กน้อยว่าถ้าเขาเข้ามา
ครับ
take action ในธุรกิจที่บ้านเร็วกว่านี้ ก็อาจจะไม่ต้องล้มละลายแล้วก็ยังอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ก็ถ้าว่าโดยเนื้อหาก็จะโทษไม่ได้ด้วยนะ เพราะในระหว่างที่เขาไม่ได้
ใช่ครับ
take action ที่บ้านอ่ะเขามาทำงานของตัวเองเพื่อที่แบบหวังว่าจะสร้างครอบครัวกับผู้หญิงคนนี้จริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือเขาก็ใส่สุดกับผู้หญิงคนนี้จนแบบมันเกิด
อืม
ข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือที่ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้มาครับ ไม่ได้จะบอกว่าต้องเลิกหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่บางครั้งมันเป็นจุดที่เราต้องหันมามองความทุกข์ของตัวเองเนี่ยครับ อืม เป็นเรื่องที่คุณจะคุยกับอีกฝ่ายก็ได้ แต่ถ้าไม่คุยถามว่าได้ไหม ก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ เพียงแต่จะตัดสินใจอะไร รับผิดชอบการตัดสินใจนั้นให้ได้ก็พอ จะอยู่ต่อ
อืม
จะคุยเพิ่ม จะเดินจากไป รับผิดชอบมันให้ได้ก็พอ เพราะณจุดจุดนี้คือจุดที่เรารับผิดชอบต่อความทุกข์และดูแลจิตใจของตัวเองอะครับ อืม มันจะกลายเป็นแบบเป็นเรื่องของเรา
ครับ
อืม ซึ่งผมแบบ respect ทุกทุกทุกคนนะ คุณจะตัดสินใจยังไงก็ได้เลย
ครับ
ต่อให้คุณแบบจะเดินออกทั้งที่คุณไม่คุยเลยก็ได้นะ
อืม ครับ
อืม คุณแล้วคุณจะมาเสียใจทีหลังก็ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเหมือนกันหรือจะรู้สึกแบบ
ใช่ครับเพราะว่า <chuckles>
โอเค beyond แล้ว แล้วเดินออกเลย
ครับ
ชิล
ก็ต้องยอมรับการ อ่า ผลของการตัดสินใจของเรา
ใช่ครับ คือเรื่องนี้มันจะกลายเป็นเรื่องที่แบบกว้างมาก
มันเป็น
แต่อยากให้สตาร์ทว่า
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย อันดับแรกคุณต้องเข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เสมอ จะเปลี่ยนดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่มันเปลี่ยนได้
อืม
และว่าถึงวันหนึ่งอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ด้วยซ้ำนะว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนไปเพราะอะไร เพราะสิ่งที่หนักที่สุดคือความทุกข์ในใจ เพราะอีกฝ่ายเปลี่ยนไป
อืมครับ
ถ้าคุณอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันหนักจนคุณแบบไม่อยากเปลี่ยนแล้ว ไม่อยากทำอะไรแล้ว แล้วคุณจะทำยังไงต่อ
อืม
มันถึงเป็นจุดที่ต้องตามมาว่าคุณจะฟังเสียงหัวใจตัวเองยังไง
เป็นจุดที่ ต้อง ต้องถามตัวเองต้องฟัง
ใช่ครับแล้วมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าทักษะมนุษยสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทักษะนี้ดี perfect แต่ทุกคนก็ทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้
อ๋อ ครับ
ในวันที่แบบคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้ว แต่จริงๆคนคนนั้นทำมากๆ คือการอดทนอยู่เฉยๆ เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะกลับมาดีเหมือนเดิม
อืม
ผิดถูกไหมผมไม่วิจารณ์แต่บอกได้แค่ว่านั่นก็คือทักษะของเขาแล้วนั่นคือสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดแล้วและเมื่อมันดีที่สุดถึงจุดที่ถึงที่สุดจริงๆของเขาเขาก็เลือกที่จะปล่อยก็สิทธิ์ของเขาอะครับ
อืมครับ
ถ้าเขารับผิดชอบได้ก็คือจบ อืมเหมือนกันคุณผู้ฟังก็ต้องกลับมามองดูอะครับว่าสำหรับตัวเองแล้วมันเป็นยังไงอยากจะทำยังไงผมไม่อยากให้เราต้องตั้งเป้าว่าต้องไปหาความจริงว่าเขาเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะถ้าเขาเป็นคนที่โกหกเก่งมากๆอีกสิบปีคุณก็ไม่มีวันไม่มีวันรู้หรอกครับ
เออ ใช่ ใช่ครับ เราก็ไม่มีทางรู้ความจริง
ใช่ครับ
แต่เราลอง อ่า สำรวจหัวใจของตัวเองดูก่อนนะครับว่า
อืม
อ่าเรา
ใช่ครับ
เราอยู่แบบนี้ได้ไหมนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
อ่า เขาจะเปลี่ยนกลับมาเมื่อไหร่ หรือว่าจะไม่มีวันเปลี่ยนกลับมาเลยก็เป็นไปได้แต่ให้สรุปเลยก็คือทุกอย่างบนโลกย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ใช่ครับ อืม
อาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
อ่า เรื่องราวต่าง ๆ ที่เข้ามาในชีวิต
อืม
ก็อาจจะส่งผลให้เปลี่ยนไปได้ หรือกาลเวลาที่ทำให้คนทุกคนนะครับโตขึ้น ก็อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนไป เพราะมุมมองในการใช้ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป
อืม ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะส่งผลให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ไม่จำเป็นว่าการเปลี่ยนใจจะต้องแบบ อ่า นอกใจกันเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตตรงนี้ก็ส่งผลได้เช่นเดียวกันครับ
อืม ครับก็จะเป็นโจทย์ของเราว่าเราจะจัดการกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงดีเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพอเขาเปลี่ยน
อืม ใช่ครับ
นั่นหมายถึงมีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลือกได้เลยเราจะเลือกถอยออกมาเลยก็ได้ก็จบๆ
อืมครับ
ถ้าเลือกจะแก้เอาสิค่อยมาคุยกันว่าแก้แก้ยังไงหรือถ้าคุณเลือกที่จะจับผิดก็ได้นะครับไม่ผิดผมเคยเจอบางคนอะจ้างนักสืบตั้งสองล้านอะสืบมาสองปีรวมหลักฐานทั้งหมดเลยจนเหลืออดมากๆรวมหลักฐานแล้วก็ฟ้องหย่าเขาเลือกที่จะสืบ
อืม อ๋อ
รู้ทั้งรู้แต่ก็ยอมอยู่มาสองปีเออเขาก็บอกว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโกหกได้เก่งสักแค่ไหน
<chuckles> ครับ อ๋อ ครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เออเขา ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะครับใครจะไปวิจารณ์ว่าเฮ้ยโอ้โหสองล้านอะไรเงี้ยก็ก็ไม่รู้ก็สิทธิ์ของเขาเขาแบบพอใจแบบนั้นเขาพูดเลยว่าอยากรู้เหมือนกันระหว่างสามีหัวงูคนนี้กับนักสืบที่เขาไว้ใจดูที่ใครมันจะเก่งกว่ากันเอออะไรแบบนี้เลยคือมันอาจจะมีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้นด้วยไง
<chuckles> ใช่ครับ ครับ <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าก็สำรวจเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดเจนนะครับเพราะมันจะเป็นโจทย์ที่เราต้องจัดการกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างของคุณผู้หญิงคนนั้นที่ผมยกตัวอย่างเขาชัดเจนอยู่แล้วเงินสองล้านสำหรับเขาเป็นเงินแบบน้อยมากแล้วเขาก็ยินดีที่จะจ่าย
ครับ อืม ครับ
เพื่อความรู้สึกอยากเอาชนะในประเด็นนี้อย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เราก็แค่ฟังเสียงของหัวใจตัวเองแล้วเอาเสียงนั้นนะครับมาสำรวจมาจัดการกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปในแบบที่เราเลือกและก็ตัดสินใจเท่านั้นเองแล้วก็อย่าลืมที่จะรับผิดชอบถึงผลที่ตามมาอืม
ขอบคุณมากเลยนะครับ ได้ข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ หลัก ๆ ก็คงจะเป็นเรื่องของการยอมรับในการตัดสินใจของเรา ถ้าเราจะเลือกที่จะอยู่ต่อ
อือฮึ
เราก็ อ่า บางทีเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับเขาด้วย
อืม
หรือถ้าเราเลือกที่จะไม่อยู่ต่อ เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจที่จะไม่อยู่ต่อของเราด้วย ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณคุณ Mac มากเลยนะครับหวังว่า
ครับผม
อ่า ท่านผู้ฟังจะลองไปปรับใช้ดูนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า แฟนเปลี่ยนไปนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ลองสำรวจหัวใจของตัวเองดูนะครับ ผมอยากจะอธิบายก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราพูดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับ เป็นแบบเบื้องต้นเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจเราต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าปัญหาที่อยู่ในใจฉันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ เราก็อยากแนะนำว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราพูดมาเป็นเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ การพบผู้เชี่ยวชาญอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะครับ Alljit Podcast